สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series9 Firearms นะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่า Staccato มีความหมายว่าอย่างไร เอาเลยครับ กดไลค์และก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าพูดถึง 2011 คงไม่มีใครที่จะไม่นึกถึง STI นะครับ เพราะว่า STI เป็นบริษัทในสหรัฐอเมริกาที่เป็นคนคิดค้นปืน 2011 นะครับ ปืน 2011 คืออะไร ปืน 2011 ก็คือปืนที่บริษัท STI เนี่ยเอาปืน 1911 มาปรับปรุงนะครับ ให้ตัว grip เนี่ยเป็นโครง modular นะครับ เพื่อสามารถใช้แมกกาซีนแถวคู่ได้นะครับ โดยที่ยังคงเอกลักษณ์ของปืน 1911 ซึ่งนั่นก็คือไกนะครับที่ดีมากๆ เลยกลายเป็นปืน 2011 นะครับ แล้วก็ STI นะครับ จนกระทั่งถึงปี 2019 เนี่ยผลิตปืนให้นักกีฬาออกมามากมายหลายรุ่น ซึ่งเป็นปืนที่ดีมากๆนะครับ จน 2019 เนี่ย STI เปลี่ยนแนวทางนะครับ ไปเป็นปืนที่เป็น Duty Gun นะครับ ก็อย่างวันนี้นะครับก็คือปืน STACCATO P นะครับ จากปืนกีฬาสู่ปืนใช้งานนะครับ ปืน Duty Gun กระบอกนี้นะครับ เป็นปืนใช้งานนะครับสำหรับอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ใช้พกพาหรือประชาชนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เขาสามารถพกซ่อนได้ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็จากแนวกีฬามาสู่ duty นะครับ ก็จะดูดุดันนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือเปลี่ยนชื่อบริษัทนะครับจาก STI เป็น Staccato นะครับ ซึ่งก็ทิ้งเอกลักษณ์เดิมเลย เหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่เลยนะครับ ซึ่ง Staccato เองออกมาหลายรุ่นมากนะครับ ทั้งตัว STACCATO P STACCATO C STACCATO C2 STACCATO R STACCATO XC นะครับ โอ้โห หลายรุ่น ครบลาย duty gun ทั้งเล็กกลางใหญ่นะครับ ก็ครบเลยคำว่า Staccato นะครับ จริงๆ แล้วคำว่า Staccato เนี่ยมีความหมายนะครับ เป็นคำที่ใช้ทางวงการดนตรีอยู่แล้วนะครับ เพื่อทำให้เสียงดนตรีเนี่ย สั้น กระชับนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดเป็นดนตรีปกตินะครับ ดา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 อย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ staccato ไปนะครับ มันก็จะเป็นดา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  เป็นเสียงสั้นๆแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเหมือนอะไรทราบไหมครับ มันเหมือนเสียง ติ้ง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  เป็นเสียงลูกกระสุนกระทบ plate นะครับ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเขาชอบยิง plate กัน ก็เลยเป็นที่มาของชื่อบริษัท Staccato นั่นเองผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะ เปลี่ยนชื่อมาตั้ง 4 ปีแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของ Staccato P กระบอกนี้กันนะครับ เรามาดูรายละเอียดตัวปืนของปืน Staccato P กันนะครับ ปืน Staccato นะครับ มาในกระเป๋าหิ้วนะครับ คลาสสิกมาก ให้กระเป๋าอย่างนี้มาตั้งแต่สมัย STI แล้วนะครับ เรามาดูข้างในกัน ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ตัวคั่นก็ Built for Heroes นะครับ Made in USA นะครับ Made in Texas ด้วยนะครับ เป็นรัฐ แห่งปืนนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็มาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บปืนของเรา ตัวปืนนะครับให้ plate มา นอกนั้นก็อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ อย่างเช่น โซ่ล็อกปืนคู่มืออะไรแบบนั้นนะครับ เรามาดู พระเอกของเรากันนะครับ นี่ มาแล้วครับ ปืน Staccato P นะครับ ตัวนี้เจ้าของนะครับ ไปติดไฟฉาย X 300 ของ Surefire มานะครับ สวยมาก ๆ เลยนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ปืน Staccato P นะครับลำกล้อง 4.4 นิ้วนะครับ ก็จะ เกิน Compact ที่ 4.25 แล้วก็สั้นกว่า Full Size ที่ 5 นะครับ เป็นกึ่งกลางนะครับ เรียกได้ว่าเป็นไซส์ duty gun นะครับ แมกกาซีนนะครับ ให้มาถึง 4 ตัวเลยทีเดียวนะครับ มี แมกกาซีน 17 นัดนะครับ แล้วก็แมกกาซีน 20 นัด 1 ตัว แมกกาซีน 17 นัด 3 ตัว แล้วก็ 20 นัด 1 ตัวนะครับ ตัวปืนสวยงามมากนะครับ งานผลิต การทำชุบผิวนะครับทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ไล่จากข้างบนนะครับ ศูนย์หน้านะครับเป็น fiber optic นะครับ ศูนย์หลังนะครับ เป็นศูนย์ทรงต่อสู้นะครับ ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนเพื่อติด Red Dot ได้นะครับ Footprint นะครับ อยู่มาพร้อมกับตัว plate มาให้นะครับ ก็จะเป็น Footprint RMR นะครับ สามารถติด Trijicon RMR หรือว่า SRO ได้นะครับ ก็แน่นอนของ IMR นี่ก็สามารถ ใช้ของ Holosun ได้นะครับ ตัวปืนนะครับมี serration ด้านหน้านะครับที่ค่อนข้างคมเลยนะครับ ก็คือสามารถคีบนะครับ ขึ้นลำได้อย่างง่ายดาย ลำกล้อง Bull Barrel นะครับ 4.4 นิ้ว ขนาด 9 มม. นะครับ safe นะครับให้เป็น safe 2 ด้านนะครับ ตรงตำแหน่งที่ปกติจะพิมพ์ 2011 นะครับ อันนี้เป็นลายธงชาติสหรัฐอเมริกานะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเหมือนกันนะครับ ด้านบนนะครับ ทำโค้งปาดเป็น tri-top นะครับ ฝั่งนี้มีคำว่า STACCATO P ไกเป็นไกโพลิเมอร์คลาสสิกตั้งแต่สมัยยุค STI แล้วนะครับ เป็นไกเบาลดน้ำหนักนะครับ เจาะเพื่อลดน้ำหนัก แล้วก็วัสดุก็ยังเป็นโพลิเมอร์ นกสับเป็นนกสับเจาะโปร่งเพื่อลดน้ำหนักนะครับ grip แน่นอนเป็นโค modular สามารถถอดเปลี่ยนได้เป็นโพลิเมอร์นะครับ ตัวนี้มีบ่อแม็กโพลิเมอร์มาให้ โค้งมนราบเรียบนะครับสำหรับเวลา เจ้าหน้าที่ใช้ปืนตัวนี้ในการพกนะครับ หรือประชาชนที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ พกซ่อนก็จะลดการเกาะเกี่ยวนะครับ ตัว ด้ามนะครับผายมา เป็นบ่อแม็กค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับ สามารถเสียบแม็กได้ง่ายนะครับ grip นะครับมีเอกลักษณ์เป็นดาว นะครับ Staccato หลังอ่อน ตามสไตล์ของปืน 1911 และ 2011 นะครับ checker มีทั้ง 3 มีทั้ง 4 ด้านนะครับ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ขออนุญาตถอดไฟฉายออกก่อนละกัน ถอดไม่ออก ก็ขออนุญาตช่างพร้อมไฟฉายนะครับ เพราะว่าเจ้าของติดมานะครับ ถอดไม่ออกพอเป็นไอเดียนะครับ ปืนพร้อมแมกกาซีนเปล่า 1 อันอยู่ที่ 1,173 กรัมนะครับ ถ้าเอาไฟฉายออกก็จะอยู่ราวๆ 1,100 นะครับ อาจจะหย่อน 1,100 นิดหนึ่งก็ ถือว่าเป็นปืน 2011 น้ำหนักมาตรฐานนะครับ ปืนแข่งขันอาจจะมีน้ำหนักที่มากกว่านี้ เรามาดูน้ำหนักไกกันนะครับ อันนี้เป็นไกเดิมๆจากโรงงานนะครับ 4 ปอนด์นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกที 4 ปอนด์นะครับ ก็ กึ่งกลางนะครับ ระหว่างปืน duty แล้วก็ยิงเป้า 4 ปอนด์เนี่ยผมว่ากำลังหวานเจี๊ยบนะครับ ยิงง่าย แต่ว่าถ้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอาจจะไปทำให้น้ำหนักไกมากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงเป้ามาตรฐานนะครับ ที่ระยะประมาณ 10 เมตรนะครับ โดยใช้กระสุน NRC ถั่วขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ โอ้ ยิงง่ายมากๆเลย ก็ผมเล็งจี้นะครับ กลุ่ม สูงเยื้องขวานิดนึง เดี๋ยวเราอีกเป้าหนึ่งเดี๋ยวผมลองเล็งแก้ดูนะครับ ก็โอเค กระสุนถั่วขาวอาจจะมี recoil น้อยนิดนึงนะครับทำให้สไลด์ไม่ค้างนะครับ เดี๋ยวไปดูเป้ากันครับ ก็โอเคครับ ก็ อันนี้เป้าแรกผมยิงแล้วก็ออกสูงแล้วก็เยื้องขวานิดนึงนิ้วชี้ทับๆยังโอเคอยู่นะ อันนี้เป้าสอง สี่นัดอยู่ในนี้ อันนี้นัดแรกมีหลุดนิดนึง แต่ว่าโอ้โห ยิงง่ายมากเลยครับ เหนียวลั่นเหนียวลั่นเหนียวลั่นโอ้โห ถือว่า Staccato P สามารถ ยิงอย่างแม่นยำได้โอเคมากๆเลยครับ ก็โอเคนะครับกับ STACCATO P นะครับในการ ยิงเป้านะครับ ก็ถือว่าผลงานทำได้ดีมากนะครับ Recoil เนี่ยสมกับที่เป็นปืน 2011 นะครับ Recoil น้อยมากๆเลยนะครับ ไกเฉียบคม ยิงได้ง่ายสุดๆ แล้วก็น้ำหนักไกเนี่ย 4 ปอนด์เนี่ย ผมว่ามันสนุกมากนะครับ ในการเอามายิงในสนามนะครับ ใครจะใช้เป็น duty gun ก็สามารถทำได้ แล้วก็มันเป็น 2011 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆ คุณเปลี่ยนได้หมด คุณอยากเพิ่มน้ำหนักไกคุณอยากทำให้น้ำหนักไกเบา 2 ปอนด์ปอนด์กว่า ทุกอย่างทำได้หมดนะครับ part มีมากมายนะครับ ก็ สรุปนะครับกับปืน Staccato P นะครับ ปืนตัวนี้นะครับ แล้วแต่ <laughs> ราคาเนี่ยสวิงมากแล้วแต่จังหวะ ตัวนี้เจ้าของได้มา ไม่ถึง 200,000 นะครับ ก็ ถ้าใครสนใจลองไปหาดูนะครับ ซึ่งบางร้านอาจจะราคาแพงกว่านี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้บอกแค่เป็นไอเดียนะครับ ก็ถ้าใครสนใจจะใช้ปืน เอาปืนไปใช้งานจริง ๆ จังๆ แล้วก็ชอบในแพลตฟอร์ม 1911 2011 ยังไงผมก็ขอเชียร์ตัว STACCATO P กระบอกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิง STACCATO P กันดูนะครับ ให้เจ้าของเป็นคนเปิดประเดิมปืนเลยนะครับ ไม่ทราบโหลดกระสุนอะไรมาครับ NRC หัวดำนะครับ โอเค พร้อมแล้วบรรจุเลยครับ ใช้ลูกซ้อมไม่มีติดขัดนะครับ